ชะตาของจักรวาลขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ไม่ว่าจะยังไง ห้ามกดปุ่มนี้เด็ดขาด เพราะมันจะทำให้ระเบิดระเบิดทันที และเราจะตายห่ากันหมด พูดทวนในสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดไปสิ
ข้าคือกรูท
ไม่ใช่ นั่นคือปุ่มที่จะฆ่าทุกคน ลองอีกที
ข้าคือกรูท ข้าคือกรูท ข้าคือกรูท
ไม่
ให้เสียงภาษาไทยโดย LoserStudio
ได้เวลาแล้วพวกบ้าทั้งหลาย
ใช่
Star-Lord Gamora Drax
ไปตายซะไอ้ยานอวกาศ
Rocket
Yeah!
Baby Groot
มีใครมีเทปบ้างไหมเนี่ย ฉันจะเอาเทปมาปิดค่าถูกสังหารนี่
ไม่มีใครมีเทป
ไม่มีใครมีเทปเลยงั้นเหรอ
นายมีระเบิดปรมาณูอยู่ในกระเป๋า ถ้าจะมีใครมีเทปแล้วก็นายนั่นแหละ
นี่ฉันต้องทำทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
นายกำลังทำเราเสียเวลานะ
ข้าคือกรูท
นั่นเป็นลางโคตรจะไม่ดีเลย
Guardians of the Galaxy รวมพันนักสู้พิทักษ์จักรวาล Volume 2
ถ้าฉันแตะใคร ฉันจะเข้าถึงความรู้สึกของคนนั้นได้ คุณรู้สึกถึงความรัก
ใช่ ผมรู้สึกถึงความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวที่มีต่อแทบทุกคน
ไม่ ความรักทางเพศ
ไม่ผมเปล่าเปล่า
ต่อเธอ
<laughs> เธอเพิ่งเผยความลับดำมืดที่สุดอย่างลึกที่สุดของนาย <laughs> นายคงอับอายมากสินะ
โธ่ไม่เอาน่านายแสดงออกมาไปหน่อยไหมเนี่ย
<laughs> เอาเลยลงมือเลย เอาเลย
27 เมษายน 2017